สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผมนะ กิจกรรมใหม่มีชื่อว่าแพ็ควันโคมไฟนะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมระยะเวลากิจกรรมก็คืออ่าสี่วันนะผมนะ อ่าเราเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยครับผม กิจกรรมแรกก็เป็นกิจกรรมตรงหน้านี้นะผมให้เพื่อนๆกดรับเนาะมันก็จะเป็นเหมือน อันนี้นะผมนะ มันเป็นถาดเหมือนถาดอะไรสักอย่างนะครับผมนะข้างในก็จะมีของประมาณนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็มารับได้นะวันที่สองเนาะก็จะได้ของประมาณนี้นะผม ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองนะครับผมเป็นกิจกรรมลอตเตอรี่นั่นเองนะผมซึ่งรางวัลใหญ่หลักๆก็มีสี่อย่างนะครับผม อืมรางวัลใหญ่ก็อืมโอเคอยู่นะ แล้วก็อีกอันนึงโอ้ มันนี่เขตแดนหงส์แล้วก็ เกาะสองธาตุนะผมสำหรับใครที่ไม่มีเกาะสองธาตุขั้นเอ่อของซีซั่นหนึ่งเนาะก็ถือว่า คุ้มอยู่นะผม อันนี้ของซีซั่นเท่าไหร่ซีซั่นสองนะผมมนตาเนาะ เราดูรางวัลทั้งหมดนะครับผม อืม ก็ กิจกรรมนี้ก็น่ากดไหมหรือก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะผมนะแต่ว่ารางวัลใหญ่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม มาต่อไปเป็นกิจกรรมที่ที่สามนะผมนะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าสว่างไสวนะครับผมนะ ก็กิจกรรมตรงนี้มันเป็นเหมือนให้เพื่อนๆจุดโคมลอยซึ่งผมผ่านทั้งหมดแล้วเนาะ มาเดี๋ยวผมจะมาเล่นซ้ำอีกรอบเนาะ ซึ่งของรางวัลผมได้มาแล้วนะผมอยู่ตรง อีเมลเนาะสำหรับใครที่หาของรางวัลไม่เจอเนาะอ่าตรงจุดโคมลอยเนาะมันจะอยู่ที่อีเมลนะผมให้เพื่อนๆกดรับเนาะนี่นะผม อ่ะกดรับนะครับผม อืมอันสุดท้ายมันจะอยู่ข้างล่างนะผมนี่ โอเค มาเดี๋ยวเราเข้าไปจุดโคมลอยกันเลยครับผม อันแรกนี่ก็ถือว่ายากไหมก็นิดนึงนะผมนะ นะผมจะไปประมาณนี้นะครับผม มาครับผมอันดับแรกให้เพื่อนๆเรียงโคมไฟประมาณนี้นะผมนะเออให้มันติดประมาณนี้นะผมในด่านแรกเนาะ เอาสุดท้ายเพื่อนๆกดมุมขวาล่างสุดเนาะปุ๊บ นี่ก็จะเป็นการผ่านด่านที่หนึ่งเนาะ อันนี้ผมได้รับของแล้วเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเหลืออันเดียวละ โอเค เดี๋ยวแก้จุดล่างนะผม เดี๋ยวแก้ตรงนี้นะผม ตรงนี้แก้ผิดนะ วางจุดนี้ไป โอเค อ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ปึ๊บ วางจุดนี้นะผม โอเค เรียบร้อยนะผม นี่ประมาณนี้นะผม คือมันก็แก้ไม่ยากนะผมนะ แต่ว่ามันจะสลับไปนิดนึงนะครับผม มาไปด่านสามกันเลยนะครับผม การแก้นี้ก็มันมีสูตรตายตัวไหมก็มีนะผม แต่ว่า <laughs> ผมเล่นมากี่ครั้งผมก็ลืมนะครับผมนะ เป็นว่าผมจะเริ่มจากด้านบนก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ นะ ประมาณนี้ผม ให้มันเหลือประมาณนี้นะผม ทีนี้เราก็ไล่นะผม อันนี้ไม่ใช่นะผม ปิด ปึ๊บ โอเค ไล่มา โอเค อ่ะ ได้แล้วนะผม ปิดด้านบนไปนะผม ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะผม เห็นไหม ก็เป็นการไล่ไปอย่างเงี้ยนะผมนะ มา มาครับผม ด่านสี่นะ อ่า เราปิดตรงนี้ก่อนนะผม โอเค ปิดจากขวาขึ้นมาบนตรงนี้นะผม แล้วก็ปิดด้านซ้ายบนตรงนี้ อ่า ประมาณนี้นะผม แล้วก็ปิดมุมนี้นะผม ให้เหลือจุดเดียวก่อนนะ อืม โอเค พอเห็นหนทางแล้วอ่ะ โอเคครับผม เรียบร้อยนะผม ทีนี้ก็กดตรงกลางด้านบน อ่ะ โอเค ผ่านด่านนะผม อ่ะ ด่านก็มีสี่ด่านนะผม อืมของที่ได้มาก็จะมีคูปองนะผมนะอ่ามีคูปองสิบอันนะผม อันนี้ผมกดไปเลยนะ กดสิบครั้งไปเลยนะผม ปึ๊บจะได้อะไรครับผม อืม มาเดี๋ยวกดอีกสักสิบครั้งให้ดูเนาะใช้เพชรนะผม โอ้โห นะอีกสักนิดนึงนะผม อืมของก็ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะพอแล้วประมาณนี้นะผม อ่ะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ กิจกรรมโคมไฟนะเพื่อนๆก็ลองเล่นตามที่รูปแบบผมทำให้ดูนะครับผมนะเออ กดไปตามที่รูปแบบผมทำให้ดูนะผมเพราะว่าถ้าจะให้ผมกด แบบสอนละเอียดนะก็คือมันยากนะเพราะว่า คือนิ้วเวลาผมจิ้มให้ดูอ่ะเออเพื่อนๆจะไม่รู้ว่าผมจิ้มตรงไหนเนาะเอาเป็นว่าเพื่อนๆทำให้ ไฟมันติด ไปตามรูปแบบที่ผมทำให้ดูนะครับผมนะเออมันจะ เดินทำง่ายนั่นเองนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านด่านกิจกรรมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะผมเดี๋ยวผมมา บอกละเอียดอีกทีนะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม